เสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดสิงห์บุรี ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างทางในพิธีเปิด ศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดสิงห์และได้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของภาคธุรกิจ ภาครัฐ และภาคประชาชนสำหรับจังหวัดสิงห์บุรีความตื่นตัวขององค์กรธุรกิจเกี่ยวกับกระบวนการ CSR นะครับ มีเพิ่มมากขึ้น ซึ่งผมก็คาดหวังว่ากระบวนการ CSR ในจังหวัดสิงห์บุรี จะเริ่มเข้ามาสร้างแรงผลักดันของสังคม ในประเด็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคน และการให้คุณค่าของคน ผ่านพร้อมทำหน้าที่ตามภารกิจ เพื่อให้การประสานของศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม ภาคธุรกิจจังหวัดสิงห์บุรี ขับเคลื่อนไปอย่างรูปธรรมทุกคนขอบคุณผู้ว่าครับ
คณะอนุกรรมการศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดสิงห์บุรี หัวหน้าองค์กรภาคธุรกิจในจังหวัดสิงห์บุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสิงห์บุรี และผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าองค์กรภาคธุรกิจในจังหวัดสิงห์บุรี และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ให้ความสำคัญในการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคม โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภาวะยากลำบากจากเหตุการณ์เฉพาะหน้าต่างๆ อย่างเอื้ออาทรในวันนี้ ขอให้ทุกฝ่ายทุกภาคส่วน ร่วมมือร่วมใจกันระดมกำลัง ระดมสมองกำลังคน ทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อทำกิจกรรมในจังหวัดสิงห์บุรี ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ประชาชนมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างทั่วหน้า และเป็นธรรมและยั่งยืนต่อไป ผมขอเปิดศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดสิงห์บุรีณ บัดนี้ ช่วยเนี่ยก็ต้องเรียนว่า มันจะช่วยทำให้การขับเคลื่อนช่วยเหลือของประชาชนที่เปราะบางทั้งหลายเนี่ยได้รับความช่วยเหลือที่รวดเร็วขึ้น แล้วก็โดยทั่วถึงนะครับ ก็ต้องในนามของจังหวัดก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณาสนับสนุน
ครับขออนุญาตสอบถามนะครับ บทบาทและหน้าที่ของศูนย์ตรงนี้ครับ มีความคาดหวังไว้ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆในการตั้งศูนย์ทุกอย่างเนี่ยอย่างน้อยการเป็นมีศูนย์รวมเนี่ย หนึ่งได้ทราบปัญหา พอรู้ปัญหาแล้วการระดมสมองระดมความคิดแล้วก็ระดมกำลังโดยเฉพาะภาคธุรกิจเนี่ยมาช่วยเนี่ยจะทำให้ช่วยกลุ่มต่างๆ ที่เราต้องการจะช่วยตามเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนสูงอายุต่างๆเนี่ยได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว แล้วก็ตรงประเด็นครับ
ครับขออนุญาตสอบถามท่านประธานนะครับวันนี้บท ขับเคลื่อนยังไงครับนโยบายยังไงบ้างครับประเด็น
คืออย่างนี้นะครับต้องเรียนว่าที่มาที่ไปก็คือว่า ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยภาคธุรกิจเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยนะครับแต่ละแห่งแต่ละบริษัทก็ได้ทำ CSR อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้พอเราได้รับแจ้งจากทางด้านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยให้จัดทำ CSR ภาคเอกชนเนี่ยของจังหวัดสิงห์บุรีมา อันนี้ผมจะนำเรียนว่าน่าจะเป็นข้อทั้งดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้ก็คือว่า สิ่งที่เราเคยทำอยู่แล้ว สิ่งที่เราเคยทำ CSR อยู่แล้วในองค์กรของเรานะครับ ก็จะถูกนำมารวบรวมกันนะครับ แล้วก็นำส่งส่วนกลางเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ต่อไป จะได้รู้ว่าสิงห์บุรีของเราขับเคลื่อนอะไรบ้างนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยตามภาพที่เราเห็นเนี่ยจากทางด้านการประชาสัมพันธ์ของพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ จังหวัดสิงห์บุรีเราก็จะเห็นนะครับ ถึงหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ภาคเอกชนทำทีนี้เท่าที่ผมทราบในประเด็นในปีนี้เนี่ยนะครับนโยบายของปีนี้เนี่ยทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็ต้องการที่จะสร้างบ้านให้กับคนยากไร้นะครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่าภาคเอกชนเราจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างไรนะครับ อย่างน้อยเรามีแรงงานเราก็ส่งแรงงานเข้าไปช่วยนะครับ อย่างน้อยในวันที่เราส่งมอบบ้าน บริษัทแต่ละบริษัททำอะไร หรืออยากจะช่วยมอบประสิ่งใด ซึ่งเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้กับผู้ยากไร้นั่นน่ะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ ทางภาคธุรกิจของเราก็ยินดีครับ
ผู้ยากไร้หมายความว่าต้องผ่านการคัดกรองการกรองจากใครครับยังไงครับ
ครับคือทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ยก็มีทะเบียนผู้ยากไร้อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเขาก็ทำงานเชิงรุกในการตรวจสอบอยู่ตลอดนะครับ ทีนี้ด้วยความจำกัดของงบประมาณจากส่วนกลางมาเราก็ทราบดี ประเด็นตรงนี้เนี่ยเมื่อภาคเอกชนทราบแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยและจะได้ขับเคลื่อนไปให้เกิดเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับ